สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่องArmchar Officialอีกแล้วนะครับ มาครับเรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับ แอดมาถึงแล้วนะแอดแอดมาถึงแล้วนะครับแอด หมวกเรียบร้อยนะเขาเขียนชื่อตัวเต็มของเขาอยู่พัทลุงนี่อยู่บ้านพ่อผมเลยแอด แอดดูคลิปนี้ไว้นะ นี่หมวกช่องพี่มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนี่มาเป็นกล่องแบบนี้มาเลยนะก็ถ่ายดีนะ มาเป็นกล่องมาเลย ดูนะ ลองดึงเวลาอีก แม่แม่พาเพื่อนดูเสื้อดีไหม เอาเพื่อนๆดูเสื้อก่อนแม่เดี๋ยวแม่พาเพื่อนพี่เพิ่งดับเสร็จวันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดี ดูนะเออพาไปดูหน่อย เดี๋ยวเวลาได้พอดีพามา อันมันนี่นี่ข้างบนนะไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับราคาสูงอะไรนะตอนนี้ราคาอะไรเนี่ยพี่นุ้งหมดแล้ว พามารวมหมดเลย พามารวมหมดเลยแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ช่องพี่ก็จะถึงพันคนแล้วพี่ก็เลยเริ่มสั่งหมวกก่อนนะเดี๋ยวดูที่ว่าว่าเพื่อนๆคนไหน เอฟ ซี คนไหนชอบมั้งสั่งหมวก เป็นชื่อเพจของพี่เลยนะชื่อช่องเลย ห้าวันอีกสิบวันได้กว่าจะเสร็จอ่ะอันเนี้ย เพราะว่าเขาเขาไอเพจนี้ส่งจริงนะมันมันมีบางเพจที่ว่าเพื่อนเพื่อนเวลาเพื่อนเพื่อนไปซื้อแล้วเพื่อนเพื่อนจะไม่เชื่อ เพราะว่าบางเพจมันก็โกงนะพูดตรงๆมันก็โกง แต่ว่านี่เพจนี้ยังดูแล้วว่าผู้ติดตามเขาประมาณแปดพันคนได้มั้งประมาณแปดพันได้แต่ นี่อยู่อะไรนะ ตะโมตะโมพัทลุงบ้านบ้านพ่อผมแอดแอดดูไว้แอด ผมนึกว่าอยู่กรุงเทพ <laughs> เดี๋ยวก็อุดหนุนอีกแอด ตันตันตัน ปุ๊บ เป็นหมวกฮิปฮอปนะเพื่อนๆดูข้างหน้าก่อน แอนตันตันช่องนี้ดังนะเดี๋ยวบอกไว้ต่อไปอะ ช่วยเพื่อนๆช่วยด้วยนะครับมันจะดังขึ้นมาเองเอาดูพี่ใส่ก่อน นี่ช่องมันจะถึงมันคนแล้วเราต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นช่องใช่ไหมโอเคนู้นลูกก็มีแล้วนี่ก็มีแล้ว นี่ นี่ แต่ว่าแต่ว่าเห็นเห็นบางที่มันมันให้จับ ไอ้น้องนั้นมันให้มันให้บีบหมวกไปนะมันให้บีบบีบไปนะ แต่ว่าถ้าเราใส่หมวกอะไรแบบนี้เห็นชัดกว่าใช่ไหมแม่ เออ โยโยสำหรับวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ <laughs> กด subscribe ให้ช่องArmchar Official ด้วยนะครับนี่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 เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็ค่อยไอ้นั้น เฟซบุ๊กน้องอาร์มมาเลยนะ ช่อง โอเคสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายพาดูเสื้อดีไหม นี่ยังไม่ได้เอามาอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยว เดี๋ยวก็เจอกันนะเพื่อนๆมินมันปลาหมึกว่ะ